สวัสดีครับ ผมนาย Werapon suwanna ครับ ได้รับหน้าที่ในการต่อวงจรควบคุมมอเตอร์ที่ตู้ สิบสี่ ครับ เรามาดูอุปกรณ์ภายในกันก่อนเลยครับ โดยอุปกรณ์ภายในครับจะประกอบไปด้วย หนึ่ง Circuit Breaker สอง Magnetic สาม Overload ครับ และ สี่ Terminal ครับ
คือถ้าเราไม่อยากเอากลับเราก็ติด
ถัดไปจะเป็นอุปกรณ์ภายนอกครับ จะประกอบไปด้วย
เราไม่ได้ห้าม
สวิตช์สตาร์ทแล้วก็สวิตช์ stop ครับ แล้วก็
ผมขี้เกียจเอากลับเขา
อ่า
ฝากติดไว้หน่อย
หลอดไฟแจ้งเตือนสถานะ
น้องโอมอ่ะไอ้นี่
run off แล้วก็ overload ครับ ถัดมาจะมาดูวิธีการทำงานของมันนะครับ คือ เราต้องเปิด Circuit Breaker สามตัวนี้ครับ เพื่อควบคุมการทำงานของมอเตอร์ครับ แล้วก็เปิด Circuit Breaker ตัวสุดท้ายครับ เพื่อควบคุมการทำงานของ overload ครับ ถัดมาครับเราก็จะทำการกดปุ่ม Start ที่ Overload ครับ ปึ๊บ จะเห็นว่า หลอดไฟแจ้งเตือนสถานะ off นะครับ มันทำงานครับ ถัดมาครับ เราก็จะเกิด กดปุ่ม เอ่อ จะเป็นการทำงานของมอเตอร์ครับ กดเราก็ต้องกดปุ่มสตาร์ทครับ จะเห็นว่ามอเตอร์ครับทำงานครับ แล้วก็ตรงหน้าปัดตรงนี้ครับ จะแสดงว่า แอล อี ดี เอ่อ หลอดไฟครับ จะอยู่ในสถานะ run ครับ ก็คือมอเตอร์ทำงานอยู่ แล้วก็เราก็จะกด stop ครับ มอเตอร์ก็จะหยุดทำงานครับ แล้วก็ ไฟแสดงสถานะก็จะไปอยู่ที่ off เหมือนเดิมครับ แล้วก็ถัดไปจะเป็นการจำลองสถานการณ์ใน ตอนที่เกิด overload นะครับ คือ นี่ครับ เราก็ต้องกดเปิดไปที่หน้าปัดตรงนี้ครับ ตรง overload เสร็จปุ๊บ ให้เรา ดันปุ่มตรงนี้ครับ ไปทางซ้ายครับ เราจะเห็นว่ามอเตอร์ครับกำลังค่อยๆหยุดทำงานครับ แล้วก็ตรงแสดงสถานะครับ จะขึ้น ไฟสถานะตรง overload ครับ ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ